ราศีกันย์ ดาวศุกร์เป็นมหาอุดท่านจะมีการเงินที่โดดเด่นมีโจกมีลาภเงินก้อนใหญ่ ดาวอาทิตย์มหาอุดท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นมีเกณฑ์ได้รับมรดกทรัพย์สิน หรือว่าที่ดินตัวนะครับ ดาวอังคารจุลจักรท่านจะมีเสน่ห์แหงวาจาเรียกทรัพย์ครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์นะครับการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะแป๊บๆก็ปีใหม่เมืองเขาแล้วนะครับเดือนเมษายน 2567 ในเดือนนี้ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเลยนะครับรออยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบงามๆนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองคนเมืองเฮานะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนเมืองก็ได้ กูภาษาอู้คุยกันได้นะครับอยากฟังช่องภาษาไทยภาษากลางก็ดูที่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับ กำเมืองก็มีเรื่องดีๆรออยู่นะ ผมขอบคุณทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้นะถ้าเจอผมตัวจริงที่ไหน ภาคเหนือนะตอนบนตอนล่างภาคกลางก็ดีนะผมก็เดินทางไปหลายที่นะครับเจอกันมาได้ฮะทักทายกันได้นะครับผมมีของรางวัลพิเศษมอบให้สำหรับ FC ที่จำกันได้เนาะเป็นไหลน้ำพี่นะครับเครื่องราง ของมงคลนะครับเสริมทรงหลายเรื่องนะครับสีผมขึ้นภาพให้เนาะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภด้านการแข่งขันโชคลาภแบบลอยๆลาภฟุกๆนะ เสริมเรื่องของการงานการเฮียนด้วยนะครับ แล้วก็สีเขียวครับส่งเสริมเรื่องของการทำมาค้าขายนะ เจรจาค้าคล่องแล้วก็โชคลาภด้านการค้าขายนะครับการเงินการทอง แล้วก็สีดำครับเรื่องของเสริมทรงสุขภาพแล้วก็ความแคล้วคลาดปลอดภัยโดยตรงรวมถึงเพื่อว่าป้องกันคุณใส่ได้ตัวนะครับ มี3สีให้เลือกนะครับเจอกันที่ไหนทักทายกันได้ผมให้ฟรีๆนะครับไม่ได้ขายจำหน่ายแต่อย่างใดมีหลายอันอยู่นะครับช่วงนี้ที่คนขอหนักก็คือสีเขียวเนาะก็ว่ากันครับเจอกันทักทายได้ครับพร้อมส่งมอบความเป็นสิริมงคลให้ครับกูท่านนะครับ ในเดือนนี้มีดาวใหญ่หลายดวงเลยนะครับ วันที่2เมษายนครับดาวพระศุกร์ใหญ่นะครับเป็นอุดมหาอุดดาวกำลังหนักสุดในรอบปีนะครับมีหลายเรื่องนะครับเรื่องของการเงิน ความฮักนะหลายราศีดีขึ้นนะครับ ต่อมาวันที่13เมษายนครับดาวพระอาทิตย์นะดาวแห่งพระอาทิตย์เนี่ยความฮ้อนเนาะจะเป็นมหาอุดนะ13เมษายนเป็นต้นไปนะจะฮ้อนละนะเป็นเรื่องดีๆ เรื่องของวาสนา หลายราศีนะครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจะโดดเด่น ก้าวกระโดดเลยนะครับต่อมา22เมษายนครับดาวพระเกตดาวบุญใหญ่นะโชคลาภนะจะใหญ่มาละ เป็นดาวที่ส่งเสริมหลายลัคนาราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับเรื่องของโชคลาภเนาะ แล้วก็วันที่23เมษายนครับดาวพระอังคารใหญ่ละ กำลังอ่อนมาน้อยนะก็มีหลายเรื่องยังดีอยู่นะครับหลายราศี แล้วก็วันที่27เมษายนนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ใหญ่ของกำใหญ่มาแล้ว เป็นตำแหน่งที่ยังเป็นสิริมงคลอยู่นะครับหลายราศีเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ หรือท่านใดตีบ่ฮู้ลัคนาสถิต หรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ดูตีราศีกันย์นะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับ เป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาท่านเองเนี่ย คือดาวพระพุธครับ ตัวแทนดาวคือเลข 4 พิมพ์เลข 4 รัวๆ 9 ตัวครับ เลข 4 รัวๆ 9 ตัวนะครับ เลข 9 คือดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ความโชคดี และความมีโชคลาภคือตัวท่านเองครับ แล้วก็ท่านต้องการพรอันอย่างอันประเสริฐนั่น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวัง กูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงาน การเงิน ความฮัก และดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์มีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนา ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ยังคงมาตรฐานเดิมอยู่เป็นออกเป็นพระเนาะดาวมันอ่อนกำลังนะเป็นนิดตัวแต่ถือว่าฟื้นนะครับ เพราะว่าเป็นดวงชะตาพิเศษคุณเพราะว่าดวงอุดมเกณฑ์นะยังฟื้นได้นะแต่ถ้ามองว่า มันอิดมันเหนื่อยก่อนมันเหนื่อยล้านะเดือนนี้นะมันกึดยากหรือว่าบางท่านเนี่ยบางท่านจะ เป็นว่าความจำนะพระพุทธเป็นเรื่องของความจำเนาะบางทีมันหลงลืมไปพองครับตลอดเดือนนี้นะเนี่ยอย่างต้องการความชัดเจนนะงานสำคัญโน้ตไว้เตือนไว้นะ ตั้งไว้ในปฏิทินในมือถือก็ดีนะครับรวมถึงดาวพระพุธเนี่ยเป็นเรื่องของการอู้คำจาการสื่อสารครับบางท่าน เพราะว่าบางทีก็หวังดีนะในการอู้คุย ในบ้านต้องอู้คุยกันให้ดีบางทีหวังดีแต่สื่อสารผิดพลาดมันจะเป็นว่า เข้าใจผิดเนาะหรือว่าอารมณ์จะมีผลอารมณ์ต่อกัน ในการทำงานเช่นเดียวกันดูแลให้ดี กับเปิดโรงงานนั่นแหละครับเดี๋ยวขยายต่อกันมองเรื่องของความเป็นดาววาสนาเพราะว่า พระพุธอ่อนกำลังจะหนีต้อง เดินทางครับต้องบ่ประมาทนะครับเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุพ่องนะแต่ไม่ได้เสียนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียหายตัวใดเพราะว่าจะผิดใจกับเพศตรงข้ามถ้าเดินทางกับเพศตรงข้ามกับแฟนเมื่อใดมันจะมีมันหอดวงไปดึงกันไว้นะมันจะมีปัญหากันได้นะครับ ทั้งนี้ยังมีดาวคุ้มภัยให้กับคุณอยู่นะช่วงนี้ยังดาวพระเกตยังถึงลัคนาอยู่นะยังส่งผลชะตาที่ดีเพราะว่า ดาวยังส่งบุญถึงอยู่นะครับเพราะว่า ดาวจะย้ายกำเนี่ยช่วงเดือนหน้านะดาววาสนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนการสังคมเนี่ยถ้ามองเรื่องการใช้ชีวิตในบ้านอย่างน้อยเนี่ย ก็มองว่าต้องอู้คุยกันให้ดีนะครับเพราะพระอังคารเป็นเรื่องของอารมณ์เนาะ จะไปผิดใจกันนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารจะฟื้นแล้วก็ย้ายกำในช่วงวันที่23เมษายนเป็นต้นไปช่วงนี้ครับมันดีขึ้นครับ เกณฑ์ตีเจ้าลัคนาราศีกันย์สุขภาพร่างกายจะดีขึ้นฟื้นขึ้นในช่วง23เมษายนเป็นต้นไปครับดวงชะตาจะนี่นะครับ แล้วก็มองว่า ทุกการเดินทางจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่23เมษายนเป็นต้นไปรวมถึงมีดวงโชคลาภก้อนใหญ่ จากการเดินทางไกลความสำเร็จรวมทั้งเกณฑ์เรื่องของมรดกทรัพย์สินจะได้โอกาสนั่นนะครับใครดี บ่เคลียร์ใจกันเตี้ยนะเรื่องของตั้งบ้าน รถยนต์ตีดินคุณจะเคลียร์ได้ขายได้ตัวนะครับ แล้วก็มีดวงโชคลาภช่วงวันตีวาสนาคุณได้เกี่ยวข้องกับโชคลาภแบบลาภฟุกๆลาภร้อยเด่นนะครับช่วงวันที่21ถึง22เมษายนนะครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ คุณมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังคงอ่อนกำลังเป็นพระเนาะ พระปลายบัดต่อเนื่องบัดประติดประต่อนะงานประจำงานบริษัทเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่กันให้ดีแต่ถามว่ามันจะดีขึ้นก็มันฟื้นขึ้นก็ในเดือนเนี่ยก็ฟื้นขึ้นแต่มันฟื้นขึ้นจ้านะเพราะว่าดาว มันอ่อนกำลังเนาะแต่เป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะคือมันยังฟื้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นการทำงานร่วมกันนะก็ต้องร่วมกันกับเพศตรงข้ามต้องดูแลให้ดีนะจะสื่อสารกันบ่ดีมีปัญหากันใครทำมาค้าขายกับลูกค้านะอู้คุยกับลูกค้าให้ดีลูกค้าต่างเพศนะ มันจะบ่ชัดเจนเนาะหรือว่าการดีลงานเอกสารต่างๆคุณจะ มีเกณฑ์ผิดพลาดรวมถึง มักจะเสียเปรียบถ้าเป็นการเจรจาทำมาค้าขายนะครับ เลือกที่จะอู้คุยหรือว่าเจรจากับเพศเดียวกันจะได้ดีกว่าเพิ่นว่าฮู้ดวงเขาก่อนเขาย่อมได้เปรียบเนาะวางแผนชีวิตได้ ใครมีหัวหน้าเจ้านายเป็นต่างเพศนะก็ต้อง นั่นแหละครับเลี่ยงๆน้อยช่วงนี้เนาะแต่ถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ถือว่าประคับประคองอู้คุยกันได้นะครับสื่อสารเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆการสังคมโดยรวมก็นั่นแหละครับดาวพระอังคารก็ยังอ่อนอยู่ในช่วงวันที่1ถึง23เมษายน มีเปื่อนร่วมงานนะสื่อสารกันให้ดีให้ชัดเจนรวมถึงเปิ้นห้องอาจจะมีคน บ่ใครชอบเฮาผ่องในตีทำงานนะครับแต่บ่ต้องสนใจครับเฮาทำตัวให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือคนดีกว่านะในตีทำงานคุณผ่านไปได้นะครับ รวมถึงบางครั้งมองว่าการทำงานนะมักจะบ่ใครชอบใจผ่องในช่วงนี้อาจจะอึดอัดผ่องนะแต่นับจาก24เมษายนเนี่ยจะกลับมาดีกลับมาฟื้นแล้วนะครับเรื่องของการทำงานมีเปิดโรงงานที่ดีขึ้น สามารถช่วยเหลืองานดีขึ้นครับการทำมาค้าขายเจรจาจะค้าคล่อง อู้ม่วนลูกค้าซื้อของคุณนะครับนับจากวันที่24เมษายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็การได้รับความช่วยเหลือหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ การทำงานประจำงานบริษัทในช่วงวันที่1วันที่2ถึง26เมษายนครับช่วงนี้ยังคงได้รับโอกาสอย่างดีนะครับจากหัวหน้าเจ้านายอย่างดีครับ ภาพรวมใหญ่ๆเนาะโดยเฉพาะเพจใจนะครับ แล้วก็ ช่วง27เป็นต้นไปก็ถือว่าต้องสื่อสารกันให้ชัดเจนครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ มันอ่อนกำลังละแต่พระศุกร์เนี่ย มาอ่อนกำลังแล้วก็ถือว่า ถ้าเป็นการเสนองานโปรเจกต์โครงการสำคัญ รีบเสนอในช่วงต้นเดือนและก็กลางเดือนนะครับช่วงปลายเดือนอุปสรรคจะหนักครับส่วนเช้าลัคนาราศีกันย์ท่านที่ ว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำ ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับพระเสาร์ยังเป็นเกษตรเนาะแต่ถ้าว่ามันบ่ได้ถูกใจเฮาซะทีเดียวก็ใจนะแต่มัน ระยะยาวมันผ่านไปได้นะครับช่วงต้นมันจะอึดอัดใจพองมันจะเหนื่อยแต่ระยะยาวคุณก้าวหน้าในอาชีพได้นะครับถือว่ารีบยิบจับเนี่ยอย่างก็ยังให้เต็มตีนะครับเจ้าลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของงานใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านใดที่ว่างงานอยู่เนี่ยได้ครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินนะครับในเดือนนี้เนี่ยพระศุกร์ย้ายราศีอยู่2เตี่ยเข้าไปเป็น2ช่วงเวลานะครับ ช่วงต้นเดือนจนถึงเสาร์6เมษายนช่วงใหญ่ๆเลยนะช่วงนี้ เจ้าเรือนการเงินคุณยังครองมาตรฐานที่ดีเพราะว่าเป็นอุดเป็นมหาอุดครับการเงินดีนะครับรายได้เนี่ยงานมันอุปสรรคพ่องนะแต่การเงินมันยังดีมันยังคล่องตัวดีนะครับโดยเฉพาะการทำมาค้าขายนะเพิ่นฮ้องว่า มีโจกมีลาภจากการค้ำมาค้าขายหรือว่าการลงทุนชัดเจนครับใครลงทุนเป็นนักลงทุนนะลงทุนแบบมีความรู้นะ หุ้นกองทุนรวม ได้สตังค์ช่วงนี้หนักที่สุดนะเพราะว่าดวงเด่นที่สุดนะใน1ปีมีช่วงนี้แหละครับเกือบเดือนเนี่ยอย่างยิบจับสตังค์ก้อนได้นะครับ เนี่ยให้เต็มตีครับ แล้วก็ช่วงนี้นะใครทำงานประจำงานบริษัทก็ถือว่ายังคงต่อเนื่องปกตินะครับเรื่องของรายได้นะครับ แต่ว่ามีสตังค์พิเศษนะ รายได้พิเศษสิทธิพิเศษก็มีแน่นอนนะครับช่วงนี้นะครับ ต่อมาเสาร์8เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินพระศุกร์ครับจรย้ายราศีแหมกำมาอ่อนกำลังละ แล้วมาอยู่ติรมรณะตัวนะมองว่าช่วงปลายเดือนจะมีรายจ่ายหนักครับรายจ่ายที่มันนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉิน ใครเดินทางเนี่ยจะมีรายจ่ายหนักขึ้นนะครับหรือว่าเบี้ยบายรายทางนะเบี้ยหัวแตกรวมทั้งมีเกณฑ์มีคนมายิบยืมสตังค์ในช่วงปลายเดือนฮื้อไปเสียใจเสียถึงมิตรภาพนะครับ ส่วนบัญชีรับจ่ายก็อย่างที่บอกนะต้นเดือนเนาะต้นเดือนบริหารได้จัดการเป็นไม่มีปัญหาครับ คุณหับมืออยู่นะรายได้ดี วางแผนได้อยู่แล้วนะครับช่วงปลายเดือนระมัดระวังรายจ่าย รวมถึงเพิ่นว่ามีเรื่องของสุขภาพตัวนะอาหารการกินครับดูเอาใจใส่ให้ดีครับหลีกเลี่ยงของบ่มีประโยชน์ครับมันจะง่ายเขาเจ็บไข้ได้ป่วย พบแพทย์พบหมอแล้วเสี่ยงสตังค์หนักนะครับ ส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนบอกไปแล้วเนาะระมัดระวังช่วงวันที่5ถึง6ครับช่วงนี้ดวงยังปิดอยู่ครับ18ถึง20ครับช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมักจะมีส่วนไหลหรือว่า เปิ้นฮ้องว่ามีทุกขลาภอยู่นะในการลงทุนแต่ตลอดทั้งเดือนภาพใหญ่ๆเนี่ย การเงินดีจังนะครับมีโชคลาภการลงทุนตัวระมัดระวังรายจ่ายปลายเดือนขนาดละครับคุณวางแผนให้ดีเนี่ยมีสตังค์เลยกินเลยเก็บได้เลยนะครับเป็นทรัพย์สินได้แน่นอนนะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ คุณมีดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ยังเป็นราชาโชคอยู่ต้องบอกว่าโปรโมชั่น เดือนสุดท้ายนะครับ ความฮักดีขนาดนะครับ ดีมาปีนึงแล้วนะ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่าน่าอิจฉาใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยภาพรวมยังไงก็คือเป็นความฮักที่ สนับสนุนช่วยเหลือกันดีนะเวลาอาจจะ น้อยลงไปพ่องมาตรงกันพ่องแต่เป็นดวงที่เสริมทรงการ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานฐานะ ครอบครัวได้เลยนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเอาใจใส่กันดีนะเพราะว่า ดวงหนุนนำกันตัวเองนะมีโจกมีลาภถ้าเดินทางตัวกันมีโชคลาภก้อนใหญ่ตัวนะครับถือว่าดวงชะตาดีนะครับแต่ถามว่ามีเรื่องของความจืดจางห่างหายกันพ่องก็มีพ่องบางช่วงบางเวลานะครับ อย่างนั้นนี่ก็มีช่วงปลายเดือนแค่นั้นแหละครับต้องคุยกันแค่ตีเหลือถือว่าความฮักดีนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีกันย์ทันทียังโสดนะครับดาวฮักใหม่เดือนนี้ก็ยัง ถือว่าดีกับกลางกึ่งกลางๆอยู่เนาะส่วนความฮักก็ถือว่าชัดเจนเสน่ห์แฮงครับทันที่ยังโสด1 ถึง 26 เมษายนเสน่ห์แฮงรอเลิกได้สวยเลิกได้มีคนเข้ามาอู้คุยนะเพราะว่าเข้ามาแล้วคุณบางทีเข้ามาหนักกว่า2คนด้วยซ้ำนะ ถือว่าอู้คุยกันได้คุณก็ พิจารณาดูให้ดีครับเพราะดาวฮักใหม่มันก็ไม่ได้เปิดเต็มตัวแต่ดูใจกันยาวๆปรึกษาผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วง28 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจนถึง20 พฤษภาคมเลยนะช่วงนี้ พยายามทำตัวให้เป็นกลางๆพองครับภาคตัวเขาเป็นหลักบางคนเข้ามาแล้วเขาหวังผลประโยชน์หรือว่า มองเรื่องของสตังค์หรือว่าเขาจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะครับคนโสดเนี่ย สามารถอู้คุยได้ในช่วงวันที่1 ถึง 26 เมษายนแค่นั้นแหละครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับคุณมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลแบบร้อยเนาะลาภผลที่คนอื่นยิบยืนให้โอกาสให้กับคุณ ในเดือนนี้เขาดูเป็นช่วงวันเลยนะครับเพราะว่าพระจันทร์ใหญ่ ต้นเดือนเลยนะครับวันที่1 เมษายนครับช่วงนี้พระจันทร์จรย้ายราศียกเข้ามาครอง ปกตินะครับอยู่เดือนตำแหน่งนี้เนี่ยเลขน้ำโจกหรือเลขเสริมดวงของคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถทะเบียนรถของคุณนั่นแหละครับหรือเลข5ครับ ต่อมาช่วง16ถึง17 เมษายนครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์จรย้ายราศียกเข้ามาครองเป็นเกษตรทิบดีเลยโอ้โหอยู่ที่เรือนโจกลาภตรงกลางโจกลาภช่วงนี้ถือว่าเด่นนะครับ เลขน้ำโจกหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็คือเลข เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณครับ เลขติดต่อของคุณในการทำงานเลข เบอร์โทรในที่ทำงาน ของคุณนะครับหรือเลข2ครับส่วนดาวที่คุณธนโชวาสนาในเดือนเมษายนครับช่วงต้นเดือน ดาวเด่นคือดาวมฤตยูหรือเลข0ครับดาวรองดาวราหูหรือเลข8และก็ดาวพระเกตหรือเลข9นะครับดาวรอง ส่วนช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวคุณธนโชวาสนาเนี่ย ดาวเด่นคือดาวพระศุกร์หรือ เลข6ครับ ดาวเด่นแห่งดวงดาว พระพุธหรือเลข4ดาวรองดาวพระเกตหรือเลข9ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกันย์ครับต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับ จากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้15 บาทในกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ